เพื่อนๆครับคลิปวันนี้ครับรีวิวตามใจตัวเองมากครับเพราะว่าผมอยากรู้ว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยครับ มันมีรูปทรงที่คล้ายๆ แบรนด์หนึ่งอะอะไรอะไรกิ๊กๆนั่นแหละ ผมอยากรู้ว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเป็นการโคลนนะครับเป็นการโคลนแล้วอยากจะรู้ว่าราคาประมาณนี้เขาให้อะไรมาบ้างแล้วมันมีประสิทธิภาพดีแค่ไหนครับแล้วมันสามารถ มีอะไรที่สามารถไปสู้ตัวที่มันโคลนมาได้บ้างครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีคนสงสัยแบบผมแหละคลิปวันนี้จะรีวิวให้ดูครับว่ามันเป็นยังไงครับขอเชิญพบกับรีวิว Madlion Mate 60เฮ้ยไม่ใช่ดิ Madlions Nano68 Pro ครับ แว็บแรกครับมันเป็นคีย์บอร์ดที่สวยมากครับไอ้ตรง light box ตรงเนี้ยครับเพื่อนๆเห็นไหมตัวนี้ครับมีเป็นสีแบบไฟ RGB ปรับไล่มาเป็น gradient สวยมากครับ สัมผัสแรกสวยมากเป็นคีย์บอร์ด1ตัวที่สวยมากๆนะครับตอนแรกนะครับผมคิดว่ามันก็คงเหมือนพวกคีย์บอร์ด Madlion ที่ผมเคยรีวิวไปอ่ะเพียงแต่เรามาเพิ่มไอ้ตรงแถบ light box ตรงเนี้ยซึ่งจริงๆมันก็ใช่ครับความสามารถมันคล้ายๆกันเลยรูปทรงก็แตกต่างกันนิดๆหน่อยๆซึ่งการที่เพิ่มลูกเล่นอะไรประมาณนี้ผมคิดว่าน่าสนใจขึ้นเยอะเลยนะครับก็อย่างว่าครับมันก็คือคีย์บอร์ด OEM ของจีนทั่วไปแหละครับหน้าตาตัวกล่องครับเท่มากนะครับเป็นโทนแดงตัดกับดำนะครับแล้วก็ของในกล่องครับก็จะมีคีย์บอร์ด1ตัวนะครับมีสีเดียวคือสีขาวนะครับแล้วก็เขาจะแตกต่างกันคือเรื่องของสวิตช์ครับให้สายเคเบิลมา1เส้นครับหัวเป็น A to C ครับที่ดึง keycap แล้วก็ที่ดึงสวิตช์ครับใบ warranty card ครับแล้วก็เป็นคู่มือการใช้งานครับมีภาษาจีนกับภาษาอังกฤษครับซึ่งเขาก็จะบอกคีย์ลัดคร่าวๆนะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจเข้าไปปรับตั้งค่าเนี่ยเราก็สามารถกดอะไรต่างๆได้ที่ตัวคีย์บอร์ดเลยแล้วก็สวิตช์สำรองครับให้มาอีกประมาณ 4-5 ตัวนะครับซึ่งเขาจะเป็นสวิตช์ของ TTC RGB นะครับผมบอกก่อนตัวที่ผมซื้อเนี่ยมันเป็นรุ่นตัวท็อปสุดเลยนะครับตัวแพงสุดนะครับเพียงแต่ว่าตัวที่แถมมากับตัวที่อยู่ในตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมันคนละตัวกันสุดท้ายครับให้ keycap สำรองมาด้วยนะครับที่ปุ่ม Enter กับ ESC ครับพอใส่ก็ยิ่งเหมือนเจ้า Mate เข้าไปใหญ่เลยนะคีย์บอร์ดครับมีคีย์ทั้งหมดประมาณ 68 คีย์ครับก็จะมีปุ่มแถบนี้เพิ่มขึ้นมาอีกแถวหนึ่งครับวัสดุครับเป็นพลาสติก ABS ธรรมดาเลยนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับแล้วก็ตรง light box ตรงนี้มันจะเป็นสีม่วงนะครับ นั่นแหละครับเหมือนไอ้เจ้า Mate 68 เลยไหมด้านหลังนะครับเป็นจุดยาง4จุดนะครับแล้วก็ไม่มีที่ปรับเพิ่มความสูงนะครับซึ่งมันก็เหมือนไอ้เจ้า Mate 68 เนอะแต่ผมส่วนตัวนะผมรู้สึกว่ามันเป็นคีย์บอร์ดที่เตี้ยมากเลยคือถ้าเกิดมันไม่มีขาปรับระดับอะผมรู้สึกว่าเป็นคีย์บอร์ดที่แบนมากๆตัวหนึ่งผมใช้คีย์บอร์ดตัวนี้เล่นแล้วรู้สึกเล่นไปนานๆนะรู้สึกเมื่อยมือเหมือนกันเพราะว่ามือเรามันจะต้องมีการเกร็งขึ้นซึ่งไม่ค่อยชอบเท่าไหร่คิดว่าถ้าเกิดมีขาปรับระดับน่าจะดีกว่านี้อีกเยอะเลยครับซึ่งเอาจริงๆนะมันสวยก็จริงแต่ถ้าเกิดใช้ไปเล่นไปนานๆเนี่ยแล้วมันสร้างความเมื่อยให้กับมือเรามันก็ค่อนข้างที่จะไร้ค่าไปหน่อยอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะแล้วก็ส่วนตัวเป็นคนที่แบบชอบเล่นคีย์บอร์ดแบบชันๆอยู่แล้วถ้าเกิดมีขาปรับระดับอะผมก็จะปรับแบบสูงสุดเลยซึ่งตัวเนี้ยมันแบนอะเพื่อนๆดูดิ เพจด้านในครับเป็นอลูมิเนียมด้วยนะครับ ตัว keycap ครับเป็น PBT นะครับ แล้วก็มีไฟลอดด้วยนะครับ ไฮไลท์ของคีย์บอร์ด magnetic ก็คือเรื่องของสวิตช์ครับ ตัวนี้ครับที่ผมซื้อมารีวิวเนี่ยเป็นตัวแพงสุดนะครับ เขาจะใช้เป็นสวิตช์ของ TTC Uranus ตัวก้านเนี่ยจะเป็นสีส้มนะครับ ซึ่งเจ้า Nano 68 นะครับจะมีหลายรุ่นให้เลือกนะครับ ก็ตามราคาไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ตัวถูกสุดนะครับก็จะเป็น Zippo Pro นะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยครับสวิตช์ก็แตกต่างกัน ตัวที่เขียนว่าจักรพันธ์แม่เหล็กเนี่ย ตัวนี้ก็จะใช้เป็นสวิตช์น่าจะเป็น TTC Gold นะ แล้วก็ตัวที่ผมรีวิวเนี่ยจะเป็นตัวแพงสุดนะครับ ก็ใช้เป็น TTC Uranus นะครับ ก้านก็จะเป็นก้านสีส้มตัวนี้นะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะครับสวิตช์แต่ละตัวเนี่ยผมก็ไม่เคยใช้ตัวอื่นเนอะเราก็อธิบายไม่ได้ว่ามัน feeling สัมผัสมันเป็นยังไง แต่เจ้า TTC Uranus ก็เป็นสวิตช์ที่ใช้แรงกดไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ feeling นุ่มๆนวลๆหน่อย แล้วก็ก้นทึบด้วยเป็นสวิตช์ก้นทึบ ผมคิดว่าเรื่องเนี้ยน่าจะส่งผลต่อความเสถียรของสวิตช์นะครับ ซึ่งเรื่องนี้จริงๆนะผมคิดว่าเพื่อนๆไม่ต้องซื้อตัวท็อปหรอกตัวท็อปมันรู้สึกน่าจะราคาประมาณ 2,000 กว่าๆนะครับ ประมาณ 2,000 ต้นๆซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆจะซื้อนะผมแนะนำเป็นตัวนี้ก็ได้ตัวจักรพันธ์แม่เหล็กเนี่ยเขาจะใช้เป็นตัวนี้ครับ TTC Go นะครับก้านจะเป็นสีชมพูแดงๆหน่อยนะครับคิดว่า feeling น่าจะไม่ได้ต่างกันมาก มันก็ระบบเดียวกันแหละ มันอาจจะต่างกันในเรื่องของแรงกดนิดๆหน่อยๆนะครับโดยรวมผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่เพราะว่า TTC มันเป็นสวิตช์ก้นทึบอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นสวิตช์ที่ดีอ่ะคิดว่าเวอร์ชันไหนก็น่าจะใกล้เคียงกันไม่ได้ต่างกันมากเนาะแล้วก็สวิตช์ TTC ตัวนี้เขาจะมีเป็น diffuser กรองแสงนะครับ ช่วยทำให้แสงเวลามันโผล่มันจะมีความนุ่มมีความฟุ้งอยู่ ซึ่งอันนี้ดีมากเลย เดี๋ยวมาฟังเสียงการพิมพ์ของเจ้า TTC Uranus ตัวนี้กันครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดของคีย์บอร์ดระบบ Magnetic คือเรื่องของซอฟต์แวร์ครับ ก็เข้ามาหน้านี้เลยครับ hub.fgg.com.cn นะครับ ก็เป็น เว็บซอฟต์แวร์ของ Madlion นะครับ ก็ถ้าเกิดซื้อมาใหม่ๆ ก็มาอัปเดตเฟิร์มแวร์ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็จะมีรุ่นให้เลือกตรงนี้เนาะ ผมอัปเดตมาแล้วครับ ก็กดเข้าที่ Equipment เลย พอกดเข้ามาครับ ก็จะเจอกับแถบด้านบนนะครับ เอาเป็น Change Key Setting ก่อนก็เป็นเรื่องของการ Key Map นะครับ อันนี้พวกเรารู้กันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ Lighting Setting อันนี้ภูมิใจนำเสนอมาก เพราะว่าเป็นการตั้งค่าไฟครับ เป็นการที่เราจะได้ใช้ไอ้เจ้า Light Box ตัวนี้สักทีนะครับ ก็ไอ้ตรง Back Lamp เนี่ยก็คือเรื่องของไฟ RGB บนตัวคีย์บอร์ดก็มีหลายโหมดให้เลือกเหมือนกันนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมจะปิดไว้เพราะว่าอย่างที่บอกเวลาเราเปิดไฟให้มันวนๆเนี่ยตัว PCB มันจะมีความร้อนครับ อาจจะส่งผลต่อการเล่นนิดนึงนะครับ แต่ก็ให้รู้ไว้ว่าเขามีโหมดไฟเยอะมากนะครับ ส่วนไฮไลท์ที่ผมชอบมากเลยคือไอ้เจ้า box lamp ตรงนี้นะครับ จะมีโหมดไฟแค่ประมาณ 4 โหมดเองนะครับ แต่ก็เป็น อะไรที่สวยมากเลยเพื่อนๆลองดู ผมจะลองสลับคร่าวๆให้ดูแล้วกันนะครับ มันจะมีแบบเป็น wave นะครับ ไล่สีไปเรื่อยๆนะครับ เป็นแบบ breathe นะครับ สว่างดับสว่างดับนะครับ แล้วก็สามารถเลือกสีได้ เลือกความเร็วในการกระพริบได้อะไรประมาณเนี้ย รู้สึกว่าสวยอะ่ะ ต่อไปครับเรื่อง performance ครับ ก็เป็นเรื่องของการเซตค่า rapid trigger ให้เราเลือก select all ก่อนนะ แล้วก็มาโยกตรงนี้ครับ exclusion point ตั้งแต่ 0.1 ถึง 3.4 นะครับ 0.1 ถึง 3.4 นะ แล้วก็ rapid trigger ถ้าเราติ๊กตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกได้ค่ายกค่ากดตั้งแต่ 0.01 นะครับ ถึง 3.4 เหมือนกันนะครับ 0.01 นะ นี่ครับ ค่า reset นะครับ 0.01 ถึง 3.4 นะครับ ก็มาลองเล่นดู Continuous Rapid Trigger เซตได้นะครับ Breaking Contact ก็เป็นเรื่องของการป้องกันไม่ให้สวิตช์มันเอ๋อนะครับ ก็มาเปิดไว้ดีกว่า Advanced Setting ครับ เป็นเรื่องของการเซตค่า Dead Zone ครับ สามารถเซตได้ที่0เลยครับ ก็มาลองเล่นดูแล้วกัน อันนี้ก็เป็นการเลือกตัวสวิตช์นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Calibrate นะครับ แล้วก็เรื่องของ Performance ครับ polling rate สูงสุดที่ 8,000 นะครับ แล้วก็ Anti Shake ครับ เป็นเรื่องของการป้องกันสวิตช์โยกนะครับ ถ้าเกิดเราเซต High ไปอะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ผมเซตไว้ที่ low ดีกว่า เซต high ไปรู้สึกมันจะเออนิดนึงนะครับ เซตไว้ที่ low ดีกว่า นี่แล้วแต่คนนะ Advanced Key ครับ ก็เป็นเรื่องของฟังก์ชันครับ DKS นะครับ Hold and Click นะครับ Toggle Switch RS SOCD OKS สามารถเซตได้ครับ ก็ส่วนตัวผมใช้แค่ SOCD นะครับ ก็เซตแค่ปุ่ม A กับ D ประมาณนี้นะครับ Macro สามารถเซตได้ Other Setting ก็เป็นเรื่องของการอัปเดตเฟิร์มแวร์ครับ ประมาณนี้ดูจะเป็นซอฟต์แวร์ก็เราเคยเห็นหน้าตาประมาณนี้แล้วเนาะอาจจะไม่สวยเท่าของ MelGeek เนอะแต่ก็ประมาณนั้นแหละนะครับ แล้วก็นิดนึงครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสลับหน้าไปมาเนี่ยแล้วกลับมาหน้านี้จะเจอว่ามันเอ้ยมันไม่ใช่ค่าที่เราตั้งไว้นี่ ก็ประมาณนี้แหละครับ มันก็ยังเออหน่อยก็ให้เพื่อนๆลองดูปุ่มตรงนี้แล้วกัน มันก็เป็นค่าที่เราเซตไว้อยู่นะ เพียงแต่ตรงเนี้ยมันอาจจะแสดงผลไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ครับ ตามสเปคนะครับ polling rate 8,000 นะครับ แล้วก็มีค่า scan rate อยู่ที่ 32,000 ครับ ไป test ในเกมมานะครับ ค่าต่างๆ ก็ทำงานได้ปกตินะครับ SOCD ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็เรื่องของ Rapid Trigger 0.01 ก็รู้สึกว่า ต่ำไปหน่อย อันนี้อาจจะไม่ชินของตัวผมเอง ผมใช้แล้วรู้สึกใช้งานยากลำบากนิดนึง อันนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็อาจจะปรับไว้ที่ 0.4 อันนี้ส่วนตัวนะ อันนี้แล้วแต่คนแล้วกันนะครับ ส่วนความรู้สึกในการใช้งาน ผมใช้ตัวนี้มาไม่นานเท่าไหร่ ระยะเวลาหนึ่ง แต่ก็เจอปัญหาเหมือนกัน เรื่องของการแบบเวลาเราเซตพวก Rapid Trigger ต่ำๆ เซต Exclusion Point ต่ำๆ มันจะมีการเอ๋ออยู่ มีการเดินเอง มีการปุ่มกดเองนะครับ ปุ่มแบบกดยาวๆเลย เราต้องมาแบบยกทีนึงมากดย้ำทีนึงมันถึงจะหายนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าช่วงเนี้ยช่วงที่ผมเจอปัญหาเนี่ยเป็นช่วงที่เราปรับ Rapid Trigger ต่ำๆ คิดว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเจอจุดที่สมดุลอ่ะจุดที่เราเล่นแล้วโอเคอ่ะคิดว่าปัญหาพวกนี้น่าจะหมดไป พูดง่ายๆดีกว่า ถ้าเกิดเราปรับต่ำเท่าไหร่ มันก็อาจจะเจออาการเอ๋อได้เท่านั้นนะครับ ประมาณนี้ เอาจริงๆนะหามารีวิวเพราะว่าอยากรู้เรื่องของความสวยของไฟแค่นั้นแหละ ก็ให้เพื่อนๆลองดูเองแล้วกันว่าไฟมันสู้ของเจ้า MelGeek ได้ไหมนะครับ แต่ส่วนตัวผมก็โอเคนะ มันก็เป็น light box ที่สวยมากๆตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ ถามว่ามันส่งผลต่อการเล่นไหมก็ไม่ส่งนะครับ <laughs> แต่มันแค่สวยเท่านั้นแหละ อยากรู้ว่าไอ้ของราคาเท่านี้ราคาประมาณ 2,000 ต้นๆเนี่ยให้ light box สวยๆแบบนี้มามันจะมีประสิทธิภาพที่โอเคไหม ซึ่งสรุปง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการคีย์บอร์ดที่มีประสิทธิภาพดีๆ ไว้ใจได้ เพื่อนๆไปทาง MelGeek ดีกว่า Made 68 รู้สึกโอเคกว่า แล้วก็สวยกว่านิดๆด้วย รู้สึกว่าไอ้ light box ตัวเนี้ยมันสวยก็จริง แต่คิดว่าของ Made มันสวยกว่านะครับ แล้วก็เรื่องของตรงนี้มันก็เรื่องของด้านข้างตรงเนี้ย panel ด้านข้างตรงเนี้ยก็ถอดไม่ได้นะครับ แล้วก็ ตามที่เราเห็นในคลิปโปรโมทรู้สึกว่าไอ้ตรงบล็อกตรงเนี้ยมันจะเปลี่ยนได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้เห็นเขาขายอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกแล้วกันสำหรับคนที่อยากลองนะครับ ผมลองให้แล้วประมาณนี้นะครับ ความเห็นของผมนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะหาคีย์บอร์ดที่ไว้ใจได้สักตัวหนึ่ง หาคีย์บอร์ดดีๆ สวยๆสักตัวหนึ่ง ผมคิดว่าไอ้เจ้า MelGeek น่าจะดีกว่า แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบไม่เยอะเท่าไหร่ มีงบประมาณ 2,000 ต้นๆ ไม่ดิพันกลางๆดีกว่า เพื่อนๆสามารถหาคีย์บอร์ดตัวนี้ได้ในราคาพันกลางๆนะครับ แล้วก็สวิตช์ไม่ต้องเอาตัวท็อปแบบผมก็ได้ ไม่ต้องเอา TTC Uranus ก็ได้ เอาเป็นตัวTTC Go ธรรมดาก็ได้ คิดว่าประสิทธิภาพไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณพันกลางๆ เพื่อนๆก็สามารถหาเจ้าตัวนี้ได้ในราคาพันกลางๆแล้ว แต่ก็อย่างที่บอก ประสิทธิภาพอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะสู้ของตัวที่มันโคลนมาไม่ได้นะครับ หลายๆอย่างมีความแตกต่างกันพอสมควร แต่ก็มีการโคลนก็น่าจะประมาณ 70% แหละถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสอะไรก็หาไปเล่นก็ได้นะครับ ไฟตรงนี้ก็สวยดี แล้วก็มีอะไรปรับได้หลายโหมดด้วย แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ พยายามหาค่า Rapid Trigger ที่มันเข้ากับตัวเรานะครับ แล้วก็ผมก็เหมือนเดิมยืนยันคำเดิมว่าไอ้พวกค่าต่ำๆอะไรประมาณเนี้ย ผมก็รู้สึกมันอาจจะไวไปสำหรับผมหน่อย แล้วก็ไอ้พวกฟังก์ชันต่างๆ SOCD ไปเล่นในเคาน์เตอร์โดนแบนนะครับ แล้วก็เล่นใน valorant ก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับ ส่วน Overwatch ก็แนะนำครับ SOCD ใช้ใน Overwatch พริ้วมากนะครับ เพียงแต่อย่างที่บอก Rapid Trigger พยายามเซตค่าที่มันเข้ากับตัวเราแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าลองให้แล้วนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีเพื่อนๆที่สนใจเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้เหมือนกัน ยังไงผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไปแล้ว ก็ลองเข้าไปช้อปปิ้งดูแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมเลือกสวิตช์ที่ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ เป็นตัว TCC Go ก็ได้ประมาณพันปลายๆแล้วกัน ประมาณนี้ครับ ก็ถ้ามีคำถามอะไรพิมพ์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ยังไงเจอกันกับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ